ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนา 18 อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 68 ลาวพัฒนาออก 523 509 ครับเลขล่างก็ออก3หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้กระลุดนะพี่น้องเนาะตัวเด่น1กับ2บ่มาจักตัวพี่น้องมาตัวร่องเบีย3ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เอาวันนี้มาสรุปตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มเริ่มเลยพี่น้อง เซียนกุดจิกเด้อพี่น้องเด้อเซียนกุดจิกบนล่างวิ่งรูด7ตัวเดียวพี่น้อง7ตัวเดียว ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนกุดจิกเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนพี่น้อง เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งรูด4กับ3เน้นที่4พี่น้อง4กับ3ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลด5กับ6เน้นที่6พี่น้อง5กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองงวดที่ผ่านมา35เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด5กับ7เน้นที่5พี่น้อง5กับ7 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูด6กับ7นะครับเนาะ6กับ7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด6 7กับ6เน้นที่7พี่น้อง7กับ6เน้นที่7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่6นะครับ6กับ7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยปังนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับ2กับ3ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะเน้น82ตัวเดียวแฉนๆพี่น้อง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8พี่น้อง8กับ9 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งลูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับ5นะครับ4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งโลด4กับ9พี่น้อง4กับ9ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูด3กับ4เน้นที่3พี่น้อง3กับ4 3 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงบนล่างวิ่งรูด0กับ9นะครับ0กับ9ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งรูด2กับ5นะครับ2กับ5ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด2กับ3นะครับ2กับ3ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูด0กับ2พี่น้อง0กับ2ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งรูด2กับ3อีกพี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดคือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขาอยู่ได้อพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขจับคู่หลุดนะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2นะพี่น้อง1กับ2ครับ แคปหน้าจอครับผม ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง โอ้คะแนนกับซูซีกันหลายได้อพี่น้องเด้องวดนี้ ครับ0 2คะแนน1 1คะแนน2 6คะแนน3 5คะแนน4 4คะแนน5 4คะแนน6 4คะแนน7 5คะแนน8 1คะแนน9 3คะแนนพี่น้อง2นะพี่น้องเนาะ6คะแนน รอง <coughs> 7คะแนน ครับ ครับชัดเจนพี่น้องบานี้สมมุติว่าถ้า2มานะพี่น้องเด้อ27 25 26นะครับ ครับกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ ครับ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเด่น2รอง7ได้อพี่น้องเด้อพอเตรียมจับคู่ให้2 7 2 5 2 6แต่ว่า3ก็หาคะแนนนะพี่น้องเด้อ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพอแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พอแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม